จะเกิดขึ้นกับการเล่าเรื่องของตัวละครชลสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งมันเหมือนว่าเราฝันนะฮะเวลาเราฝันหรือเรามองมุมมองแทนพระเจ้าอย่างเงี้ยเราจะเห็นมุมมองที่ไม่เหมือนปกติฮะ เราจะเห็นภาพที่ผิดเพี้ยนไปเมื่อคนที่มีอาการจิตหลอนอะไรเงี้ยซึ่ง มันถูกเอามารองรับเรื่องตรงนี้ฮะคือถ้าดูในโลกจริงอ่ะจะไม่มีภาพ CG เข้ามาเกี่ยวข้องเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมออุตสาหรือใครเงี้ยมันสอดคล้องกับการ เล่าเรื่องของเราซึ่ง พี่กับแม่เดี่ยวกับพี่เอกที่เป็นคนเขียนบทเนี่ยตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าโลกของชลสิทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นโลกที่ไม่เหมือนคนอื่นครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวอีกทีหนึ่ง อย่างเช่นฉากพิพิธภัณฑ์นะฮะ ที่เราจะเห็นว่าตัวชลสิทธิ์เนี่ยเข้าไปแล้วก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์มีซากช้างมีไดโนเสาร์ซึ่งทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาได้ยังไงมันไม่ควรจะอยู่ในที่นี้แต่ว่าในการตีความของพี่เนี่ยพี่ตีความกับคนเขียนบทแล้วก็ตีความกับทาง CG ว่า สิ่งที่เขาเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงเป็นพิพิธภัณฑ์ในมหาลัยธรรมดาหมอสุธีเข้าไปฆ่าอาจารย์คนหนึ่งซึ่งแต่พอมาอยู่ในหัวชลสิทธิ์แล้วเนี่ย มันคือการหลอนนะฮะก่อนนอนชลสิทธิ์อาจจะดู Jurassic Park เป็นหนึ่งเรื่องก็ได้หรืออะไรก็ได้คืออันนี้เป็นการตีความเข้าไปปุ๊บเขาเห็นอะไรที่เกินจริงขึ้นมาฮะเขาเห็นอะไรที่เกินจริงเห็นผีดาอะไรที่เกินจริงเห็นผีเสื้อที่เกินจริงขึ้นมาเนี่ยมันเลยประกอบออกมาเป็นภาพแบบนี้แล้วความตั้งใจของพี่อย่างหนึ่งคือพี่อยากทำความสยดสยองที่ดูสวยงามฮะ คือไม่ใช่สยดสยองแค่เห็นความแหวะแต่ว่าเราอยากจะดีไซน์ให้มันเป็นความหลอนหรือว่าเป็นความแบบเป็นจิตใต้สำนึกที่ผสมผสานเรื่องราวต่างๆฮะ
ก็ดีถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหนังผีไทยเราละ
โอเคครับอันนั้นโอเคความกลัวจริงๆมันไม่อาจจะไม่ใช่ผีอาจจะเป็นอย่างอื่น
ก็ดีครับพี่คิดว่าดีนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับคนแบบเป็นโรคจิต
คิดว่าทำได้ดีเพราะว่าน่าสนใจน่าแบบน่าคิด
ก็เห็นด้วยนะทำให้หนังผีแบบว่าแปลกไปอย่าง
ดูแล้วหลอนมากอ่ะกลับบ้านไปยังหลอนเลยมันก็ดีนะมันก็เป็นอีกแง่หนึ่งที่เป็นแบบไม่จำเป็นต้องเป็นผีจริงๆมาหลอกๆน่ากลัวน่ากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันแบบให้คิดดีอ่ะ
ใช่เพราะปัจจุบันจริงๆทุกวันนี้ที่เรากลัวผีก็เพราะว่าตัวเราเองป่ะ
น่ากลัวเนี่ย
ใกล้ใกล้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ
เข้ามาใกล้ทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่เต๋อถามหน่อยว่า
ครับ
ตอนนี้หนังผีครับถึงทางตันจริงป่ะครับ
โอ้โหนี่ขอเถียงหัวชนฝาเลย
เจ็บนะชนตุ้มเลยนะ
ไม่ใช่ <laughs> คือมันเป็นคำเปรียบเปรยอะแจ็ค
อ๋อครับผม
นะจะบอกว่าหนังผีไทยนะครับไม่มีทางถึงทางตันหรอกครับถ้าสมมุติเราดูเรื่องหนึ่งเนี่ยทั้งเรื่องเต็มๆแล้วเราเบื่อเนี่ย
ถูกครับ
แล้วก็มาซอยเป็นเรื่องสั้นๆ3เรื่องเลย ผี3 บาท
ครับ
อารมณ์อสถานะคาตไง
อ่ะบวกไปอีกเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม
มีด้วยเหรอได้เหรอ
โฟเบีย
สี่แพร่ง
ถูกครับผม
นี่ครบรสเลยนะครับมีทั้งผีหลอนผีไม่มีไดอะล็อกผีน่ากลัวผีตลก
ครับ ใช่ครับ
ครบเลย
ใช่ครับผม
อยากรู้ไหมว่าทำไมหนังไทยมันถึงไม่มีทางถึงทางตัน
ต้องไปดูแล้วแหละ
ก็ลองดูสิ
หลายเรื่องจบมันก็ดีอยู่อย่างมันมีหลายรสให้เราเลือกดู
มีความน่าสนใจดีนะคะเพราะว่าเหมือนแบบก็อยากดูอะไรที่แบบหลากหลายอะไรเงี้ยคือถ้าเรื่องเดียวจบเงี้ยมันก็เหมือนผีก็ไม่ได้ออกมาได้ตลอดอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันก็น่าสนใจเพราะเหมือนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนแง่คิดแง่มุมอะไรเงี้ยก็น่าสนใจดีค่ะ
ก็รู้สึกดีนะการที่แบบมีหลาย ๆ เรื่องก็จะทำให้แบบมันดูมีอะไรมากขึ้นดูตั้งใจมากขึ้น
ก็มันก็มีหลายรสดีค่ะในเรื่องเดียว
หนังผีไทยหลาย ๆ เรื่องที่ออกฉายต่างพัฒนาตัวเองทั้งในด้าน production ที่มีคุณภาพเป็นสากล และการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนน่าติดตาม แต่ในแง่ของคนดูตลาดของหนังผีกลับค่อย ๆ น้อยลง จนมีคำกล่าวว่าหนังผีไทยได้เดินมาถึงทางตันแล้ว แต่ในปีพุทธศักราช 2551 ภาพยนตร์แนวสยองขวัญที่แบ่งแยกย่อยออกมาเป็น4เรื่องราว อย่างเรื่องสี่แพร่งก็สามารถดึงคนดูกลับเข้ามาดูหนังผีไทยได้สำเร็จอีกครั้ง
ไอ้สี่แพร่งนี่ก็เป็นหนึ่งทางออกที่ทำให้มีความแปลกใหม่เกิดขึ้น ก็คือหนึ่งมีความยาวแค่คนละไม่เกิน 30 นาที ผมว่ามันสามารถให้มันเปิดกว้างให้มีไอเดียที่แปลกใหม่ได้ไม่ใช่ว่าเปิดเรื่องมาแป๊บนึงต้องมีการแบบว่าเอ้ยตามหาว่าผีเป็นใครปริศนาเป็นอะไรยังไง มีแก้อาถรรพ์ยังไงมันค่อนข้างเบื่อแล้วฮะ
คือตอนสี่แพร่งเนี่ย ก็คุยกัน4คนแต่แรกเลยนะครับว่าเราต้องการทำหนังผีที่มันแตกต่างออกไปเลยจากในตลาด เพราะว่า หนังผีมันเริ่มจะเฝือแล้วแล้วพอดีโอเขามีไอเดียเกี่ยวกับผีบนเครื่องบินมา ซึ่ง ทางของหนังผีเขาก็คือจะเป็นทางที่เป็นหนังผีจริงๆฮะอีก3คนที่เหลือก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะลองทำ